สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาแจกซองอั่งเปานะครับมีมูลค่ารวมอยู่ที่120 บาทนะครับแล้วก็ในคลิปวิดีโอนี้ด้วยเช่นกันนะครับผมก็จะมาอัปเดตในส่วนของแอปหาเงินฟรีนะครับถอนสูงสุดอยู่ที่500 บาทนะครับวันนี้ผมก็ได้รับเงินเข้ามาอยู่ที่500 บาทนั่นเองนะครับซึ่งอั่งเปานี้นะครับผมก็จะทำเป็นโค้ดนะครับแล้วก็ไปใส่ในส่วนของเว็บไซต์ของ anc-gift.web.app นะครับโอเคนะเดี๋ยวเราไปรับชมวิดีโอนี้กันเลยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของ ANC Studio นะครับก็สามารถที่จะมากดติดตามได้นะครับผมนะโดยการที่กดติดตามแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งแล้วก็รับการแจ้งเตือนทั้งหมดแบบนี้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆเมื่อผมลงคลิปนั่นเองนะครับสำหรับคนที่สนใจหาเงินออนไลน์แอปหาเงินฟรีพวกนี้ครับก็สามารถที่จะมากดติดตามช่องของ ANC Studio ได้เลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับ วิดีโอนี้นะครับผมก็มาแจกอั่งเปานะเป็น EP ที่ 25 นะครับซึ่ง2อั่งเปานี้นะมีมูลค่าอยู่ที่120 บาทนะครับแล้วก็มาอัปเดตในส่วนของแอปที่มีชื่อว่า Catsy นะครับก็หลายๆท่านก็ได้สอบถามเข้ามาว่าแอปนี้สามารถถอนเงินได้อีกหรือเปล่านะครับแล้วก็มีกิจกรรมอะไรบ้างในส่วนของแอปพลิเคชันนี้นะครับวันนี้นะครับผมก็ได้รับเงินเข้ามานะครับอยู่ที่500 บาทนะครับจากแอปพลิเคชัน Catsy นะครับอันนี้คือเป็นบิลการถอนเงินนะครับที่ผมได้รับการชำระเงินเข้ามาเมื่อ 47 นาทีที่ผ่านมานะครับเติมเงิน 500 บาทผ่าน Catsy นะครับก็ถอนเงิน True Money สำเร็จนะครับโอเค ก็สำหรับคนที่สนใจนะครับผมนะก็แนะนำเลยนะครับว่าแอปนี้นะครับสามารถทำเงินได้อีกนะครับ เดี๋ยวเราไปเปิดดูในส่วนของบิลการถอนเงินในแอปพลิเคชันของ Catsy กันนะครับ รอสักครู่นะครับแล้วก็มาปิดตรงนี้ แล้วก็ไปที่หน้าฉันนะครับ และก็ให้ไปที่หน้าของการถอนเงินตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่การแลกของฉันนะครับ แอปนี้ถอนสูงสุดอยู่ที่500 บาทนะครับ การแลกของฉันนะครับก็อันนี้เลยทุกคนนะผมถอนไปวันที่นะครับรู้สึกไปวันที่25หรือเปล่านะหรือไม่ก็วันที่23นะครับก็เงินเข้ามาประมาณ 5-7 วันด้วยกันนะครับก็วันนี้วันที่28 เดือนกรกฎาคม 2565 นะครับก็ได้รับเงินเข้ามาเมื่อเวลา 15:38 น.เมื่อกี้นะครับ ก็ถอนเงินได้จริงนะครับสำหรับเดือนนี้แล้วนะผมก็ถอนไปกี่ยอดแล้วอ่ะ อันนี้ก็เดือน นี่นะ1 2 3 4นะครับ5นะครับ6นะ6ยอดก็ประมาณ 3,000 บาทนะครับเพราะว่ายอดละ500 บาทนะครับก็ประมาณ 3,000 บาทที่ได้รับจากแอป Catsy นะครับ ซึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปเปิดใน True Money Wallet กันนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเปิดในส่วนของ บิลที่ผมได้รับมาวันนี้นะครับ และนี่ครับก็คือเป็นบิลการถอนเงินที่ผมได้รับการชำระเงินเข้ามานะครับเดี๋ยวบันทึกใบเสร็จแป๊บหนึ่งนะครับโอเคนะก็ได้รับมา500บาทนะครับก็เวลา 15:38 น.ตรงกับในส่วนของแอปพลิเคชัน Casino เมื่อกี้เลยนะครับก็สรุปว่าแอปนี้นะครับตอนนี้ก็ยังสามารถเล่นได้อีกนะครับก็ยังสามารถทำเงินได้เหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับก็สำหรับคนที่สนใจนะครับแอปพลิเคชันนี้สามารถที่จะเล่นได้ทั้งระบบปฏิบัติการของ Android แล้วก็ iOS นะครับ ในส่วนของการเติมเงินนะครับหรือในส่วนของการถอนเงินนะครับสามารถถอนได้ ต่ำสุดอยู่ที่นะ ผมกดการถอนเงินทุกคนขออภัยนะครับก็ขอไม่เห็นด้วยเนาะโอเคการถอนเงินนะครับก็ต่ำสุดอยู่ที่150บาทนะครับต้องใช้เหรียญหรือคะแนนอยู่ที่ 375,000 คะแนนด้วยกันนะครับ250บาทนะต้องใช้คะแนนอยู่ที่ 625,000 คะแนนด้วยกันนะครับแล้วก็500บาทนะต้องใช้คะแนนอยู่ที่ 1,250,000 คะแนนด้วยกันนะครับตอนนี้ผมมีคะแนนนะครับอยู่ที่285บาทหรือเท่ากับ 713,677 คะแนนด้วยกันนะแอปนี้ผมถอนเงินไปนะครับผมนะก็เป็นหลักแสนแล้วนะครับตรงนี้นะก็ 140,000 กว่าบาทถ้าจะไม่ผิดนะเล่นประมาณ 2-3 ปี 2 ปีกว่านะครับหรือว่า3 ปีเนาะจำไม่ได้แล้วทุกคนนะเพราะว่าอันนี้คือคะแนนทั้งหมดที่ผมได้รับมา379ล้านคะแนนนะครับที่ผมได้รับมาเนาะก็ส่วนใหญ่นะครับผมนะจากการที่ทำกิจกรรมนะมันมีกิจกรรมด้วยถ้าใครสนใจในการหาคะแนนให้ได้เยอะนะก็ให้มาที่คำว่าชวนเพื่อนนะครับมันจะมีกิจกรรมให้เราเล่นนะครับกิจกรรมอะไรเอ่ยก็ประมาณนี้เลยนะครับนี่คือกิจกรรมของเขานะครับเป็นการครองอันดับโดยการเชิญเพื่อนนะครับรับโบนัสนะครับตรงนี้เนาะกิจกรรมนี้จะสิ้นสุดอีก10วันนะครับ5ชั่วโมง30นาทีนะครับกดเข้าไปนะ ก็มีอันดับเท่าไหร่บ้างก็มาดูที่กฎของเขานะครับ กิจกรรมนี้มอบนะรางวัลรวมอยู่ที่ 1,500 ดอลลาร์นะครับ 1,500 ดอลลาร์ก็เยอะนะครับเดี๋ยวผมจะลอง ดูนะครับว่ามันเป็นกี่บาทนะครับณปัจจุบันนะครับวันที่28เดือน กรกฎาคม2565นะครับตอนนี้ก็ 1,500 ดอลลาร์หรือเท่ากับ 54,858 บาทนะครับอันนี้คือเงินรางวัลรวมทั้งสิ้นที่ทางแอปเขาจะมอบให้นะครับสำหรับคนที่ เชิญนะครับได้เยอะที่สุดนะครับก็ไปที่กฎนะกฎเขาก็จะบอกว่านะคนที่ได้อันดับหนึ่งก็จะได้รับคะแนน 43 ล้าน2แสนเหรียญนะครับแล้วก็อันดับที่2ก็24ล้านเหรียญนะครับแล้วก็ลองไปคำนวณดูกันนะว่า คะแนนเท่านี้ได้มากี่บาทนะครับตรงนี้นะแล้วก็อันดับ3ก็10ล้าน8แสนเหรียญด้วยกันนะครับอันดับ4ก็7ล้าน2แสนเหรียญแล้วก็อันดับ5 6ล้านเหรียญอันดับ6จนถึงอันดับที่10ก็2ล้าน4แสนเหรียญนะครับอันดับที่11จนถึงอันดับที่20ก็1ล้าน2แสนเหรียญนะครับแล้วก็อันดับที่21จนถึงอันดับที่30ก็480,000เหรียญด้วยกันนะครับ กิจกรรมนี้จะหมดเขตนะวันที่ วันที่ 7 นะครับเดือนสิงหาคม 2565 เวลา 4 ทุ่มนะครับ ก็หมดเขตนะครับ วิธีการเล่นก็คลิกที่นี่เพื่อเชิญนะครับ แล้วก็ไปแนะนำนะครับ ไปโปรโมทนะให้คนมาดาวน์โหลด ให้คนมาเชิญนะครับ ให้คนมาร่วมดาวน์โหลด ให้คนมาโหลดแอปพลิเคชันเคสซีนแล้วก็ใส่รหัสเชิญของเรานะครับ อันนี้คือรหัสเชิญของผมนะ ก็ของเพื่อนๆสามารถที่จะมา เอารหัสเชิญตรงนี้ได้ แล้วก็ไปแนะนำได้นะครับ โอเคนะ มาถึงตรงนี้แล้วนะเราก็จะไปทำการสร้างซองอั่งเปากันนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะไปสร้างซองอั่งเปากันนะครับ มาที่ส่งของขวัญนะครับ ตรงนี้นะก็จะแจกอยู่ที่ 120 บาทนะครับ ตรงนี้นะ 120 บาทนะครับ แล้วก็ในส่วนของซองอั่งเปานะครับ ก็จะเป็นแบบสุ่มดีกว่าไหมสุ่มจำนวนเงินเนาะว่าใครได้รับเท่าไหร่นะ อันนี้คือผมสุ่มดีกว่าเนาะจำนวนก็ ให้ประมาณ ส่วนใหญ่นะครับ ตอนนั้นที่ผมเปิดไลฟ์ดูก็มีคนดูประมาณ100 กว่าคนนะ160 กว่าคนนะครับ ก็ผมจะหาร2ก็แล้วกันเนาะหาร2ไหมหาร2ก็ตกประมาณ 80 คนนะผมหาร2แล้วกันเนาะ หาร2นะครับผมนะก็ใครโชคดีไปก็ได้รับไปนะวันนี้ปกติผมจะแจกอยู่ที่ 100 คนนะแต่วันนี้ผมแจกอยู่ที่ 80 ซองนะครับ เพราะว่าเผื่อว่านะจะได้รับเงินมากยิ่งขึ้นนั่นเองตรงนี้นะครับโอเคนะการ์ดอวยพรนะการ์ดอวยพรก็ขอให้เงินทองไหลมาเทมานะครับ แล้วก็กดสร้างมูลค่าซองนะตรงนี้นะครับผมนะ ใครโชคดีก็โชคดีไปนะครับ ตรงนี้ก็คือว่าใครที่ได้นะก็คือมีคนมาคอมเมนต์นะมาบ่นนะครับว่าเท่าที่มาติดตามมาการรับชมมาก็ไม่เคยรับซองหรือไม่เคยทันนะครับ ตรงนี้คือผมก็ทำอะไรไม่ได้ตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นโชคดีของคุณนะโชคของแต่ละคนไม่เหมือนกันบางวันเราโชคดีบางวันเราโชคไม่ดีนะอันนี้คืออยู่กับตัวเราเองนะถ้าเราโชคดีเราทำอะไรก็ถูกหมดเราทำอะไรก็ไม่ใช่ถูกหมดดีเราทำอะไรก็ดีไปหมดใช่ไหมว่าโชคดีไงทุกคนนะบางวันคือไม่ใช่โชคของเรานะครับ เราทำอะไรก็ไม่ถูกนะครับ ตรงนี้นะ ก็ผมก็กำหนดโชคชะตาของทุกคนไม่ได้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ ใครทันนะก็จะได้รับตรงนี้นะครับ ผมนะก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ซึ่งยอดเงินนะผมก็สามารถที่จะให้ได้เท่าที่ผมมีนะเท่าที่ผมทำได้นะครับ ตรงนี้เพราะว่าผมก็มีค่าใช้จ่ายส่วนตัวเหมือนกันตรงนี้นะครับ ก็จะให้มากก็ไม่ได้เหมือนกันเพราะว่าเดี๋ยวมันจะติดลบในส่วนของรายจ่ายของผมนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้เนาะผมก็จะกดยืนยันไปนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆที่ดูอยู่ก็น่าจะเข้าใจนะครับว่าทำไมบางคนได้บางคนไม่ได้เพราะมันขึ้นอยู่กับโชคของคุณเนาะบางคนก็ว่าเป็นหน้าม้าเนาะคือมีหน้าม้าที่ผมจ้างมา ผมไม่เคยจ้างทุกคนนะแล้วก็ในส่วนของกลุ่มที่ผมสร้างเป็นเทเลแกรมนะอันนั้นคือไม่ใช่หน้าม้าของผมนะคือมาจากคนติดตามแหละแล้วก็เขามาติดตามในช่องเทเลแกรมที่ผมบอกว่ากิจกรรมของผมนี่ผมจะไปแจกโค้ดในส่วนของเทเลแกรมคนเขาก็ต้องไปติดตามเพื่อที่ว่าจะเอาโค้ดใช่ไหมไม่ใช่หน้าม้าเนาะก็เข้าใจให้ถูกต้องด้วยตรงนี้นะครับ ก็มาอธิบายนะในวิดีโอนี้นะผมนะให้คนที่รับชมอยู่ตอนนี้นะครับผมนะให้เข้าใจนะครับ แล้วก็คนที่ไม่เข้าใจก็อยากให้เข้าใจด้วยตรงนี้นะครับ แล้วก็คนที่เข้าใจแล้วก็ขอบคุณทุกคนมากๆเนาะที่คอยให้กำลังใจที่คอย support มานะครับโอเค ลิงก์นี้นะผมก็จะคัดลอกลิงก์ไปแล้วก็จะไป สร้างโค้ดนะโค้ดอั่งเปาที่ anc.give.web นั่นเดี๋ยวรอสักครู่หนึ่งนะเดี๋ยวผมสร้างโค้ดแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคทุกคนนะผมก็ได้ทำการสร้างซองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็หน้าเว็บที่เราจะใส่โค้ดอั่งเปากันนะครับ ก็โค้ดนะครับมีสั้นๆเองนะครับทุกคนแล้วก็เป็นตัวพิมพ์ใหญ่หมดเลยนะครับ เตรียมปากกาหรือเตรียมพิมพ์ได้เลยนะครับ ใครที่ใช้มือถือ 2 เครื่องก็จะได้เปรียบหน่อยนะครับ ตรงนี้นะครับ โอเคนะครับหรือนะครับใครที่จะย่อหน้าจอลงก็ได้เหมือนกันนะครับ บางคนก็มีวิธีในการย่อหน้าจอลงนะครับ โค้ดในวันนี้ก็คือ เดี๋ยวผมจะ copy เลยนะครับดีนะ อันนี้คือโค้ดนะครับก็คือ C ผมใส่2ครั้งทุกคน พิมพ์ผิดนะ นี่ทุกคนนะ CZ นะครับ ANC 26บวก7นะครับ แล้วก็กด search ไปนะครับ กดไปเลยนะครับ ตัวพิมพ์ใหญ่หมดเลยนะ พอเราใส่ไปนะมันก็จะขึ้นให้เราตรงนี้นะครับ ให้เรานะครับใส่เบอร์โทรศัพท์ของเราที่เป็นเบอร์ที่เราผูกไว้กับบัญชีของ True Money Wallet นะครับ จากนั้นก็กดตกลงไปแล้วก็เราก็รับซองได้เลยนะครับ ตรงนี้นะก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ อันนี้คือรายละเอียดนะแม่งไม่มีใครได้รับนะ 80 คนนะครับ120 บาทนะครับ ตรงนี้นะครับผมนะก็ขอให้ทุกคนโชคดีกันทุกคนนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์วิดีโอนี้ด้วยนะครับ แล้วก็ใครได้รับไปก็อย่าลืมนะคอมเมนต์บอกกันด้วยใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ